ในที่สุดก็ถึงเวลาเปิดทำการแสดงแล้วค่ะทุกคน โชว์นี้จะขาดพระเอกของเราไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย น้องก็คือเบาะหุ้มหนัง PVC สำหรับเปิดทำร้านนวดเคลื่อนที่ของตุ๊กกี้เองค่ะ เบาะจะมีขนาดน้ำหนักเบามากนะคะทุกคน เคลื่อนย้ายง่าย แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 1.5 แล้วก็ 3 นิ้ว ตัวที่ตุ๊กกี้กำลังแกะอยู่นี้จะเป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ ก็เลือกมาอย่างหนาเลย แล้วก็พับได้นะคะ เวลากางออกก็จะกว้างขนาดนี้เลยค่ะทุกคน เบาะนี้จะเหมาะสำหรับเป็นที่นอนได้เลยนะคะ ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็เบาะสำหรับนอนนวดค่ะทุกคน มันทำความสะอาดได้ง่ายมาก เคลื่อนย้ายง่ายมาก แล้วก็ไม่ปวดหลังเลยค่ะ สั่งเบาะมาก็ต้องสั่งผ้าปูที่นอนมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาผ้าปูที่นอนมาปูกัน เป็นไงคะทุกคน ดูดีขึ้นมาเลยเนาะ หรูหรามาเห่าเลย มาเลยค่ะ ใครที่เปิดร้านนวดหนึ่งนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงหนึ่ง มีปัญหาด้านการปวดหลังหนึ่ง ต้องเบาะตัวนี้เท่านั้นค่ะ ตุ๊กกี้สั่งมาตัวนี้ยังส่งฟรีอยู่นะคะ เข้าไปดูในตะกร้าด้านล่างที่ตุ๊กกี้ปักไว้เลยนะคะ ว่าอยากได้หนา 1.5 หรืออยากได้ 3 นิ้ว ยิ่งถ้าเจอคูปองส่งฟรี รีบกดเลยค่ะทุกคน ปุยปุย